ชาวบ้านสะเอียบเขาออกมาแสดงพลังในการคัดค้านแนวคิดการนำเรื่องของการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยเขามีการแห่เนี่ยค่ะเป็นลักษณะของโรงศพแล้วก็รูปนะคะไปตามพื้นที่ต่างๆปิดพื้นที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปนะคะแล้วก็ประกาศว่าจะมีการรวมตัวครั้งใหญ่ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะไปที่ทำเนียบรัฐบาลไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีกิจกรรมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านสะเอียบสี่หมู่บ้านคือที่ดอนแก้วดอนชัยแม่เต้นและดอนชัยสักทองกว่า หนึ่งพัน คนเขาร่วมกันถือป้ายคัดค้านการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นไปตามถนนสายเชียงม่วนสะเอียบระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรกลุ่มชาวบ้านเขาประกอบพิธีฌาปนกิจนะคะนักการเมืองสามคนด้วยกันสามคนนี้เนี่ยแหละเป็นคนที่พูดถึงโครงการแก่งเสือเต้นประกอบไปด้วยนายปลอดประสบสุรสวดีนายสมศักดิ์เทพสุทินและคุณภูมิธรรมเวชยชัยเขามาแสดงการคัดค้านในลักษณะเชิงสัญลักษณ์ค่ะเพื่อที่จะประท้วงนะคะโดยเหมือนกับนำความเชื่อคนในพื้นถิ่นไม่ว่าจะเป็นการสาปแช่งหรือว่าการต่อว่าต่อขานถ้ายังไม่หยุดสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นก็จะต้องเคลื่อนไหวต่อไป จากนั้นก็ร่วมกันขึ้นเวทีปราศัยค่ะกล่าวคัดค้านการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นนะคะบอกว่าที่ผ่านมามีโครงการในการแก้ไขปัญหาจัดการน้ำอยู่แล้วแต่ว่ารัฐบาลไม่ได้ดำเนินการก็คือโครงการสะเอียบโมเดลนักการเมืองพอกลับมาก็กลายเป็นว่ามาปลุกผีโครงการแก่งเสือเต้นขึ้นมาอีกครั้งทั้งที่โครงการอื่นๆเนี่ยใช้งบประมาณน้อยกว่าค่ะ
แนวทางแก้ไขนะครับพี่น้องสะเอียบได้เสนอทางออกแล้วว่าก็คือโมเดลสะเอียบนะครับเราจะสร้างอ่างเล็กอ่างน้อยในลำห้วยสาขาเพื่อเป็นการชุ่มน้ำในป่าด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีมันจะชะลอน้ำไว้ได้นะครับได้แล้วก็ งบในการก่อสร้างก็ถูกด้วยนะครับไม่ต้องใช้งบอย่างมหาศาล
ขณะเดียวกันนะครับก็ยังตั้งข้อสังเกตแหละครับว่าการฟื้นเขื่อนขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยทั้งที่มติครม.ให้ยุติการก่อสร้างไปแล้วเพราะว่ามีนักการเมืองบางกลุ่มที่หวังผลประโยชน์จากการก่อสร้างในครั้งนี้หรือไม่ครับ
ความคิดไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ก็คือว่ายังยึดถือว่า เขื่อนนี่ยังเป็นตัวมันยังสามารถแก้ไขปัญหาได้ ซึ่งเราจะเจอว่าช่วงแล้งช่วงฝนเราก็วิธีคิดเขาก็คือสร้างเขื่อน แต่ผมก็เข้าใจว่าหน่วยงานราชการบางหน่วยโดยเฉพาะชลประทานเนี่ย ผมเข้าใจว่าที่คุยกันภายในเนี่ย โดยเฉพาะกรมชลต่อประเด็นเรื่องแก่งเสือเต้นมีมติครม.สั่งให้หยุด แล้วก็ผลการเจรจากับพี่น้องเนี่ยโดยเฉพาะกับสมัชชาคนจนเนี่ยกรมชลยืนยันว่าให้หยุดแต่คราวนี้ผมว่าไม่ใช่การขยับไม่ใช่ของกรมชลประทานไม่ใช่ของกระทรวงเกษตรแต่เป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคนที่อยู่ในลุ่มน้ำยมก็คือรัฐมนตรีสมศักดิ์แล้วก็คุณปลอดประสบเนี่ยแกก็พูดมาหลายครั้งว่า ถึงแกไม่มีตำแหน่งทางการเมืองแต่แกเป็นที่ปรึกษาของคุณสมศักดิ์อยู่ฉะนั้นแกก็มีแนวคิดว่าเมื่อรัฐบาลเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะผลักดันโครงการเมกะโปรเจกต์
คนในพื้นที่ออกมาแสดงความคิดเห็นคัดค้าน แต่คุณผู้ชมที่ติดตามไลฟ์เราผ่าน YouTube บางท่านบอกว่าอยากให้มีการสร้าง เพราะว่าจะช่วยผลกระทบเรื่องน้ำท่วมในอนาคตให้มันลดลงกับภาพรวมทั้งประเทศ ถ้าทำน่าจะคุ้มมากกว่า แต่ถามว่าคุ้มไหม มาฟังความคิดเห็นนักวิชาการกันบ้างนะคะ นักวิชาการด้านการบริหารจัดการน้ำจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขาอธิบายให้เราเห็นภาพนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราพูดถึงลุ่มน้ำยมเนี่ยจะมีปริมาณน้ำท่าอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะแต่ถ้าเราสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นที่จังหวัดแพร่ขึ้นมา เขื่อนนี้จะจุน้ำได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร แต่น้ำทั้งท่าน้ำยม สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลูกบาศก์เมตร คุณผู้ชมคิดว่าจะทดน้ำได้มากน้อยขนาดไหน ในมุมมองของนักวิชาการเขามองนะคะว่ายังมีวิธีการอื่นอีกที่สามารถนำมาใช้ในการบริหารจัดการลุ่มน้ำยมได้ดีกว่าการสร้างเขื่อน ไม่จำเป็นต้องรอเขื่อนแก่งเสือเต้นที่อาจใช้เวลาในการศึกษาใหม่ประมาณ สามถึงห้า ปี แล้วยังอาจจะต้องใช้เวลาในการก่อสร้างนานกว่า สิบ ปีอีกด้วยค่ะ
หยุดก่อน คือหยุดแล้วดูก่อนสำรวจก่อนว่าตัวเองมีอะไร แล้วก็อยากจะให้คิดใหม่ทำใหม่ เพราะตอนนี้ทุกคนก็เห็นแล้วว่าโลกมันเปลี่ยน น้ำมันก็เปลี่ยน อย่างที่น่านนี่ก็คือน้ำตกเป็นสองเท่าในเดือนสิงหา ที่แพร่ก็เยอะที่เชียงรายก็อ่วมไปเลย คือโลกมันเปลี่ยนอากาศมันก็เปลี่ยน เราจะทำวิธีเดิมไม่ได้แล้ว เราจะมัวแต่แบบน้ำท่วมทีไรน้ำท่วมสุโขทัยนึกถึงแก่งเสือเต้นอยู่ตลอดไป ซึ่งบอกว่าเฮ้ยใจร้ายมากกับคนสุโขทัยมากนะ เพราะถ้าบอกว่าจะทำแก่งเสือเต้นหรือกระทั่งยมบนยมล่างตอนนี้เนี่ยอีกห้าปียมบนยมล่างไม่รู้ศึกษาเสร็จหรือเปล่า แก่งเสือเต้นอีกสิบปีไม่รู้ได้สร้างหรือเปล่า แล้วถ้ามัวไปปักหมุดตรงนี้คนสุโขทัยเขาก็จะจะต้องลุ้นกันทุกปีไปอีกห้าปีสิบปี
ชาวตำบลสะเอียบบอกว่าจะปิดหมู่บ้านไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าพื้นที่นะคะ แล้วบางส่วนรวมทั้งสมัชชาคนจนก็จะเดินทางมาพบกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะเป็นการยื่นหนังสือคัดค้านการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น โดยจะมาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ มาพบที่ทำเนียบรัฐบาล